สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ Mechanism ของเอนไซม์ Phospholipase ครับ ซึ่งเป็นเอนไซม์ในกลุ่ม hydrolase ที่ใช้ย่อยฟอสโฟลิปิด โดยจะมีกรดอะมิโนสำคัญในการทำงานตรงนี้นะครับ คือฮิสติดีน สี่สิบแปด ที่ทำงานคู่กับแอสปาเตต เก้าสิบเก้า และมีแคลเซียม สอง บวก ที่ช่วยในการจับออกซิเจนของหมู่ฟอสเฟตบนฟอสโฟลิปิด ช่วยให้ substrate อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม นอกจากนี้นะครับยังมีแอสปาเตต สี่สิบเก้า ไทโรซีน ยี่สิบแปด ไกลซีน สามสิบ ไกลซีน สามสิบสอง ไทโรซีน ห้าสิบสอง และไทโรซีน เจ็ดสิบสาม ที่ช่วยรักษาความเสถียรของ substrate ใน Active Site ครับ ในขั้นแรกนะครับฮิสติดีน สี่สิบแปด ทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นน้ำ โดยการรับโปรตอนจากน้ำ จนทำให้น้ำกลายเป็นนิวคลีโอไฟล์แล้วเข้าทำปฏิกิริยาตรงบริเวณคาร์บอน ในพันธะเอสเทอร์ของ substrate และมีแอสปาเตต เก้าสิบเก้า ทำหน้าที่รักษาสมดุลประจุของฮิสติดีน สี่สิบแปด ผ่านไฮโดรเจนบอนด์เพื่อให้สามารถจับกับโปรตอนได้ใหม่หลังเกิดปฏิกิริยาครับ ขั้นที่ สอง นะครับ เกิดเป็น tetrahedral intermediate ใน intermediate จะมีแคลเซียม สอง บวก ช่วยตึงโครงสร้างโดยการลดพลังงานของ transition state และมีไทโรซีน ยี่สิบแปด สร้างไฮโดรเจนบอนด์เพื่อทำให้ intermediate เสถียรครับ ขั้นที่สาม ฮิสติดีน สี่สิบแปด คืนโปรตอนให้ leaving group ทำให้พันธะใน intermediate แตกออกจากกัน จากนั้น tetrahedral intermediate จะสลายกลับกลายเป็น structure เดิม ได้ผลิตภัณฑ์นะครับ คือกรดไขมันอิสระและไลโซฟอสโฟลิปิด หลังจากนั้นนะครับจะถูกปล่อยออกมาจาก Active Site ครับ